นี้เราเอาแนวของลักษณะของการตัดในลักษณะของ automatic ครับคำว่า auto ก็หมายความว่าเราขับรถเกียร์ออโต้เราเข้าปุ๊บมันก็สามารถจะวิ่งไปได้ตลอดเวลาเลย เช่นเดียวกันครับการการที่ผมตัดลักษณะคือคุณเป็นผมสั้น หรือผมที่ลักษณะของการบิดและการ cutting ตัด point แต่ละ point จุดเนี่ยเราก็สามารถตัดละครั้งแล้วก็สามารถจะเดินเรื่องไปได้เลยครับครับเพื่อไม่เสียเวลาเราเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับวันนี้เรามาดูเทคนิคของการตัดผมในแนว automatic cut คำว่า auto อย่างที่เกริ่นนะครับเรามีการแบ่งเราก็มีการหวีผมมาให้มาจดข้างหนึ่งแล้วก็มา twist แล้วก็มาบิดที่ปลายผมครับแค่นี้ก็เป็นอันว่าเราได้แล้วนะครับหนึ่งช่อนะครับ one toss one cut การตัดแต่ละช่อนี้เราสามารถจะ apply หรือ plus ลักษณะแนวของ cutting ที่เรามีการตัดออกไป ให้มีความเร็วมากขึ้นนะครับ ส่วนที่สองเช่นเดิมครับเรามีการดึงและโน้มผมลักษณะของโซนของส่วนหน้าให้มาอยู่ระดับคิ้วนะครับแล้วเราก็มีการ cutting ตาม point ตามจุด แล้วเสร็จแล้วเราก็มีการสร้างกรอบกรอบในที่นี้ก็หมายความว่า ด้านหน้าที่เรามีการตัดไว้กรอบและทรงนะครับสองข้างทำลักษณะเดียวกัน คือการตัดมุม การสร้างกรอบ การวางลาย การวางแนวลักษณะของเส้นผม ให้ดูถึงความสวยงามครับ อันนี้ก็เป็นนั้นว่า เราได้แล้ว พอได้แล้วเสร็จนะครับ ผมก็มาเก็บลักษณะของกรจร นะครับ จรอันนี้ <coughs> เราต้องการลายเราต้องการแนวลักษณะของเส้นผม ให้มันลักษณะกึ่งของเปิดหู นะครับนะเราก็เก็บให้เปิดหูไปเลย นะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เห็นลักษณะของทรงและรูปแบบของทรงที่เราตัดไว้ในแนวของ automatic cut ให้มันมีความสง่า มีความสวย มีความเก๋ความเท่ตามในลายและในตามของเทคนิคของเราเลยครับ ในแนวของนะครับ เค ที โอ Academy เป็นสถาบันที่เรามีการ apply ที่เรามีการดัดแปลงแล้วที่เราการพลิกแพลงออกมาจากในแนวทางของศิลปินนะครับ ที่เราสามารถจะประยุกต์เอาทรงผมและในแนวของสมัยใหม่ อดีตกาลนะครับ มาผสมผสานมาสร้างมาออกแบบนะครับ มีเอาแนวความคิดที่ให้ดูถึงความสวยงามและให้มีความกลมกลืนกัน ครับแค่นี้ก็เป็นอันว่าโซนละลายลักษณะของเส้นผม และกรอบของทรงในลักษณะของกึ่งของด้านหน้าเห็นไหมครับ เราเห็นแล้วนะครับ ทรงผมที่เรามีการ cutting มีการ twist มีการบิด ลักษณะช่อของทรงออกมา ให้มองถึงความสวยงามครับวันนี้มาดูอีกโซนหนึ่งของคนด้านหลัง ด้านหลังก็เช่นเดิมครับ ผมมีการดึงแล้วบิดมา เอา guideline เอาเกณฑ์มาจากไหน ก็จากหลังหูเลยครับ ดึงเลยเยอะโน้มมานะครับทำทีละช่อนะครับนะครับสองช่อสองช่อสามช่อสี่นะครับช่อนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เราก็มาลงกันเลยนะครับ พอเราได้เสร็จแล้วนะครับ เรามีการยก ไล่ลักษณะของตีนผมครับขยับมานิดนึงครับของตีนผมไล่ออกมา ให้มองถึงความทุยนะครับ ให้มองถึงความกลมกลืนนะครับ ให้มองถึงการเป็นมิติ ให้มองถึงความเป็น soft ถึงความสวยงามครับ ตรงนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นนะครับว่าทรงผมแต่ละทรงนะครับแนวความคิดของแต่ละท่านนะครับการทำงานของช่างแต่ละคนนะครับความรู้ความสามารถก็มีความแตกต่างกันแล้วแต่เราจะประยุกต์แล้วแต่เราจะดัดแปลงแล้วแต่เราจะ apply เปลี่ยนแปลงเพิ่มตรงนี้นะครับตัดตรงนี้เพิ่มตรงนู้นตรงนี้ครับเพิ่มสีสันเพิ่มลายเพิ่มไฮไลท์นะครับเพื่อให้ทรงนะครับและการทำงานของเราให้ดูถึงความสวยงามนะครับตรงนี้คือเป็นหัวใจของการที่เราขายความเขาเรียกว่าขายฝีมือนะครับนะตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับครับอย่าลืมนะครับนะแต่ละครั้งแต่ละจุดเราต้องคำนึงถึงลักษณะของตีนผมก่อนนะครับคำนึงถึงเรื่องท้ายทอยคำนึงถึงถึงเรื่องความทุยนะครับส่วนใหญ่ลูกค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพึงพอใจก็คือการตัดลักษณะทรงผมให้ดูทุยนะครับเราก็ต้องมาคิดนะครับเราจะตัด แล้วเราจะทำยังไงนะครับให้ดูทรงผมหรือดูศีรษะเขาทุยครับอันนี้ก็คือเป็นจุดใจจุดปัจจัยหลักครับครับมาดูโซนของด้านหลังเลยนะครับนะวันนี้เรามาเริ่มถึงความทุยนะครับเรามาเริ่มของด้านพลอยเรามาเริ่มถึงการจุดนะครับผมมีการใช้หวีรองนะครับมีการไล่ลักษณะของปลายผม นะครับมีการเก็บลักษณะของด้านหลังครับให้ดูสรีระหรือโครงสร้างหรือดูศีรษะเขาทุยนะครับการที่เราจะวางโครงสร้างเราจะให้ดูสรีระเขาทุยเราทำได้ยังไงอย่าลืมคืมนะครับ black นะครับ crown area นะครับตัวมงกุฎที่เราวางไว้นะครับเป็นตัวรูป heart รูปหัวใจก่อนที่เราจะตัดเราต้องเข้าใจคำหนึ่งว่าสรีระโครงสร้างของรูปศีรษะนะครับด้านบน นะครับเป็นลักษณะคือบานใหญ่ด้านล่างคือเป็นข้อเล็กถ้าเราจะมองลักษณะของคือ heart เป็นรูปหัวใจให้มองดูสวยงามเวลาการที่เราจะ cutting หรือตัดทีละ point ทีละจุดตามที่เราวาง concept ไว้เราต้องคำนึงถึงอย่างที่เกิดนะครับว่าโครงสร้างมาอย่างนี้เราพยายามบีบข้อตรงไหนเพื่อให้ดูรูปลักษณ์ของทรงให้มองถึงส่วนความสวยงามครับวันนี้มาดูอีกโซนหนึ่งครับนะฮะมาดูอีกลายดูอีกแนวอย่างด้านด้านท้ายทอยเนี้ยนะครับตีนผมนะครับนะฮะอย่าลืมนะครับเวลาเราวางหวีวางกรรไกรนะครับ วางเทคนิคของการที่เราจะ เรียกว่า cutting นะครับเราต้องดูนะครับดูลายดูแนวลักษณะของผมแล้วก็ทิศทางเข้าไปลักษณะอย่างไรนะครับการตัดผมเนี่ยครับจุดที่สำคัญที่สุดนะครับคือคนต้องอ่านรากผมเป็นอ่านลายอ่านแนวของลักษณะของเส้นผมผมอย่างผมคุณครูนี้ครับปลายทอยหรือตีนผมเนี่ยก็มีส่วนย้อน พอเขามีส่วนย้อนเราคือเราจะตัดยังไงนะครับเราก็ต้องยก ยกท้ายทอยยกตีนผมที่เขาส่วนย้อนนี่ขึ้นมาเห็นไหมครับพอยกขึ้นมาเสร็จเราใช้กรรไกรค่อยๆดิวค่อยๆเจาะส่วนย้อนเนี่ยก็ออกไปพอออกไปเสร็จปั๊บตัวชี้เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับแต่ถ้าเราไม่เอาออกนะครับตรงนี้มันก็จะไปดันโคนผมไปดันรากผมให้ดูลักษณะของการชี้ออกมาครับอันนี้ก็คือเป็นหัวใจเป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานนะครับเป็นการวางรูปแบบนะครับเป็นการสร้างลักษณะของแนวพอเสร็จแล้วนะครับเรามีการเก็บเก็บในที่นี้อย่างที่เกริ่นตลอดเวลาว่าเราใช้ระบบเขาเรียกว่า arrow arrow ก็คือเรียกลูกธนูที่วิ่งชนเข้าหากันทำไมถึงต้องทำลักษณะคล้ายๆ arrow เพราะเราต้องการให้ดู สรีระ หรือโครงสร้างหรือรูปศีรษะเขาทุยเราถึงดันลักษณะเส้นผมสองข้างเข้าหากันนะครับจากซ้ายเข้าหาขวาขวาเข้าหาซ้ายครับเป็นลูกธนูวิ่งชนเข้ากันแค่นี้ก็เป็นเห็นว่าโครงสร้างและแบบทรงและรูปลักษณ์ของแบบที่เราต้องการที่จะนำเสนอและที่นำต้องการที่เราต้องการให้เห็นลักษณะของความทุยครับอันนี้ก็คือเป็นหัวใจและเป็นหลักครับเห็นไหมครับทรงผมออกมาทุยเลย สวยเลยนะครับ คราวนี้มาดูด้านจร เช่นเดิมครับนะฮะ การตัดจร ลักษณะที่เราวางไว้นะครับ หรือวางหวีวางอะไรไว้นะครับเราควรปาดผมไปด้านหลังก่อนการปาดผมไปด้านหลังคือเราต้องการให้ลายให้แนวลักษณะของทรง นะครับให้มันดู เขาเรียกว่าอะไรนะมีการไล่ลักษณะของผมไปเพื่อเพื่อสร้างลักษณะของความทุยออกมาให้เห็นนะครับตรงนี้คือนะครับคือหลักการและคือเทคนิคของการทำงานในสไตล์ของเรา เค ที โอ by Academy นะครับครับพอเสร็จแล้วเรามาดูด้านจอนะครับ จอเช่นเดิมกันนะครับพอเราต้องการให้เปิดหูนะครับเราก็ใช้เปิดออกมาครับ เราก็ใช้ปลายกรรไกรก็ค่อยดิวค่อยๆเจาะนะครับนะครับเก็บเก็บรายละเอียดนะครับเก็บรายละเอียดเก็บความทุยตรงนี้ออกมานะครับเก็บโรคผมที่มันมีซอดซ้อนออกอยู่ตามเขาเรียกอะไรนะตามจรหรือตามด้านท้ายทอยนะครับให้ดูให้ถึงเก็บให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเป็นหลักและเป็นหลักการนะครับนะเสร็จแล้วนะครับนะครับเราก็จะเก็บลาย เก็บแนวของผมนะครับหรือเก็บความเนียนของด้านจร ครับโดยการใช้หวีช้อนเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ปลายกรรไกรก็ค่อยดิวค่อยๆเจาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ทรงและเกณฑ์ที่เราวางไว้นะครับ มันยังมีส่วนบางส่วนที่เราคิดว่าเรายังไม่อยากไม่ไม่ไม่ชอบว่างั้นเถอะเราก็ตัดทิ้งออกไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้เห็น นะครับลายและแนวลักษณะของการตัดที่เราออกมาให้ดูชัดขึ้นและดูมีความสวยขึ้นนะครับ ครับตรงนี้นะครับ ครับลายแล้วก็แบบแล้วก็ทรงครับอย่างที่เกริ่นตลอดเวลาว่าวันนี้เราแนวออกของ automatic cut คำว่า auto ก็เหมือนการดึงทวิตบิดผมมานะครับบิดเป็นช่อบิดเป็นช่อบิดเป็นช่อแล้วเสร็จแล้วก็ไล่ขึ้นด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับพอเสร็จแล้วพอเราเสร็จแล้วเราก็มาเก็บลักษณะของทรงทรงในที่นี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเราได้สร้างของความทุยทุยออกมาลักษณะอย่างไรนะครับตรงนี้นะครับ เราก็มาเผยแพร่แล้วก็เอามาแบบอย่างให้เราดูกันครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูลักษณะของการเก็บทรงนะครับทรงในที่นี้อย่างที่ผมเกริ่นตลอดเวลาว่าผมใช้ลักษณะของระบบของ arrow คือเป็นลักษณะของตัว U หรือตัว V หรือเป็นธนูที่วิ่งเข้าหากันโดยการสร้างของความทุยครับ ไล่ลงมานะครับเก็บมานะครับซ้ายและขวาเหมือนกันครับ ตอนนี้เราจะสังเกตได้ง่ายเลยนะครับสรีระและโครงสร้าง นะครับลายและแนวของเขาที่เราวางไว้จะมีความทุยให้ออกให้เห็นเลยครับอันนี้ก็เป็นอันว่านะครับวันนี้ เรามาศึกษาเรามาเรียนรู้ครับนะครับเห็นแนวเห็นลายเห็นทรงเห็นรูปแบบนะครับต่างๆตามที่เราจินตนาการว่าต่างที่เราวางโครงสร้างไว้ครับ พอเสร็จแล้วเราก็มาเก็บของด้านข้าง หรือช่วงของโหนกของเส้นผมอย่าลืมนะครับนะฮะด้านข้างนี้เป็นส่วนสำคัญ ถ้าเราไว้เป็นกอง มันจะกลายเป็นขาวอยู่ด้านข้าง ลูกค้าเขาจะไม่ชอบเวลาเราตัดเราพยายามปาดให้มานะครับ ให้ปาดให้ลักษณะของเส้นผมที่เราตัดนี้ให้ไปรวมอยู่ด้านหลัง การปาดลักษณะเส้นผมนี้ก็คือการดึงผม หรือการลักษณะของโยกผมคล้ายๆแบบ layer นะครับ เราดึงโน้มมานะครับ ถึงจ้างฉากมานะครับ เก็บนะครับ เก็บปลายผมขึ้นมานะครับนะฮะแล้วก็ไล่ไปนะครับ ไล่ให้อยู่ลักษณะของด้านหลัง หรือการทำงานที่มันมีความเขาเรียกว่าสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นหัวใจเป็นหลักนะครับ ในลักษณะของการที่ปรับแล้วก็วางโครงสร้างออกมา ครับเพื่อนๆครับนะฮะหลายๆคนอย่าลืมนะครับ เรามีทางช่อง YouTube ถ้าท่านดูอยู่นะครับ ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกไปทางช่อง YouTube อาจารย์ใหญ่กำเนิดซาลอน แล้วก็พหลห้าสิบสองนะครับ และอีกส่วนหนึ่งถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจต้องการที่จะสอบถาม นะครับ เทคนิคของการม้วน การได การดัดนะครับ และการซอย ก็โทรหาผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก แล้วก็ สี่ แปด ห้า แปด นะครับ ผมยินดีที่จะให้ความรู้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เอาความรู้นี้ไปต่อยอด เอาความรู้นี้ศึกษา เอาความรู้นี้ไปพัฒนาครับ พอเสร็จแล้วเราก็มีการเช็ค เช็คในที่นี้ผมจะวางขวาง ขวางก็เหมือนกับเราวางผมให้อยู่ระดับของระดับ คือการดึงผมฝาข้างตั้งฉากออกมา แล้วก็ยกองศาตั้งฉากมา เราก็จะทิม เราก็จะเล็มปลายผมที่มันมีส่วนเกินนะครับ ตามโครงสร้าง ตามโครงสร้างในที่นี้ก็จะอธิบายฟังนิดนึง ก็คือสรีระหรือโครงสร้างเขาเป็นส่วนโค้ง เวลาเราตัดเราก็ต้องตัดลักษณะของการส่วนโค้ง ซ้าย แล้วก็ขวาทำลักษณะเดียวกัน ทำไมเราต้องทำลักษณะอย่างนี้ครับ การทำอย่างนี้ลักษณะหมายว่าลูกค้า ถ้าตัดกับเราแล้ว เขาสามารถที่จะไป สระเองนะครับ เขาเรียกว่าฝรั่งเรียกว่า change change ก็คือเปลี่ยนแล้วก็สระ change แชมพูก็คือไปสระผมนะครับ ให้ท่านได้รับรู้แล้วว่าเออการไปสระผมแต่ละครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าไปร้านที่บริเขาเรียกว่าไปสระไดนะครับ หรือไป blow dry นะครับ เราสามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ ถ้าเรามีการเก็บทรงที่ดีนะครับ ลูกค้าเขาสามารถจะจัดเซตทรงเขาเองได้ให้ดูถึงลักษณะของความสวยงามครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของสถาบันเรา เค ที โอ by Academy นะครับ ครับ ครับ พอเสร็จแล้วเราได้ลายได้แนวของด้าน ด้านหน้าเสร็จแล้วนี้เราก็มาดูลักษณะของด้านหลังครับ มาดูด้านหลังกันเลยครับเพื่อนๆครับ เรามีการดึงนะครับมีโน้มเอาจุด guideline จุดเกณฑ์ลักษณะของด้านด้านบนนะครับ มาต่อยอด นะครับ มาเชื่อมต่อกัน แล้วก็มาไล่ลักษณะของการลงถึงด้านท้ายทอยครับ อันนี้นะครับเราทำทีละ step ทำทีทีละ section ทำทีละลายนะครับ เราวางทีละแนวเราลัดตัดลักษณะในการที่เราทำงานให้มันต่อช่วงกัน อย่าลืมนะครับ การวางการโครงสร้างการวางรูปแบบ การทำงานในลักษณะสไตล์อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นการทำงานของ artist หรือศิลปินที่เราสามารถที่จะเอาความรู้ เราสามารถที่จะเอาเทคนิค เราสามารถที่เอาการทำงานนะครับ ในหลักของการที่เข้าใจครับ ตรงนี้ครับก็คือเป็นหัวใจหลักครับเพื่อนๆครับนะฮะหลายๆคนนะครับ อย่างที่บอกว่านะครับ ทรงผมนะครับ ถ้าเราเข้าใจ หรือเข้าใจหลักนะครับ มันก็ไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าวันนี้ เราจะตัดทรงอะไรนะครับ แล้วเราจะ ทำลักษณะอย่างไรนะครับ แล้วก็การที่เราจะคุยกับลูกค้านะครับ หรือ pattern หรือรูปแบบที่เราได้ตามแคตตาล็อกมามันเป็นลักษณะแบบไหนครับ แล้วเราก็ต้องวิจัยเอาศึกษาอ่านให้ดูให้ทั่วก่อนนะครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าการเริ่มต้นของผมมีการเขาเรียกว่า cutting และลักษณะแนวของ automatic cut นะครับ ให้ทั่วศีรษะ พอเสร็จแล้วเราก็มีการ permanent permanent ในที่นี้ก็คือการดัด การดัดลักษณะนี้ผมมีการวางแกนลักษณะของการสับหว่างหนึ่งแล้วก็สอง หนึ่งแล้วก็สอง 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 หนึ่งก็สอง หนึ่งแล้วก็สอง จนทั่วศีรษะการวางแกนสลับหว่างเพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้มีช่องโหว่นะครับ อย่าลืมนะครับ ทรงผมถ้าเราตัด แล้วเราดัด ถ้าเราแบ่งเป็นรางรถไฟมันอาจจะมีช่องโหว่ตรงที่ที่เราเขาเรียกอะไรนะ ที่เรารัดแกนไว้นะครับ แต่ถ้าเรามีเทคนิคของการม้วน คือการไล่ลักษณะของเส้นผมนะครับ คือวางแกนของเส้นผมเป็นลักษณะของสับวางไอ้ทั่วศีรษะนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ มันจะเป็นช่องโหว่หรือจะเป็นลักษณะนี้ ก็เป็นลักษณะยากมากนะครับ แต่ถ้าเรานะครับ เราม้วนไม่ถูกหลักไม่ถูกลักษณะ หรือวางแกนไม่ถูกหลักนะครับ ก็มีโอกาสพลาดที่ให้ผมแต่ละช่อเนี่ยมันจะมีส่วนเกินออกมา แล้วหรือช่องของเส้นผมจะมีช่องโหว่ออกมาครับ แต่ณวันนี้ให้เพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ แล้วก็ช่างผมทุกท่าน ลองดูสิครับนะฮะหลังจากที่ผมมีการ cutting เสร็จแล้วนะครับรอยและแนวนะครับที่ผม cutting ไว้นะครับ หรือการที่ผม permanent ไว้ที่ผมดัดไว้ มันมีความ smooth มีความกลมกลืนนะครับ มีความสลวยนะครับ มีความสวยตอบออกมาครับ ปัญหาก็คืออย่างที่เกริ่นว่าเราจะไม่มีช่องโหว่เลยนะครับ แต่ละช่องแต่ละสัดส่วน แต่ละลายแต่ละแนวที่เราวางไว้ มันจะมีความ smooth มีความกลมกลืนออกไปครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของการ เขาเรียกว่าการ permanent หรือการดัดของเราครับเพื่อนๆครับนะอย่าลืมนะครับนะการทำงานทุกอย่างขอให้เราศึกษาให้เราเอาใจใส่นะครับ ว่าเทคนิคของลักษณะนี้ควรจะต้องดัดยังไง เทคนิคนี้ควรจะต้องทำสีแบบไหนครับเทคนิคนี้เราควรจะต้องได้ยังไงนะครับครับ ครับก็วันนี้นะครับเราเอาทรงแล้วก็รูปแบบลักษณะของแนวมาเสนอกันครับ ครับตอนนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะมีวิธีการไดร์ครับ จะให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยทุกท่านได้รับชมกันว่าเออ เราจะไดผมเราจะไดยังไงครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่จุดของด้านข้างก่อน การเริ่มด้านข้างก็ผมต้องการให้เส้นผมมันตัดหรือเสยไปด้านหลังนะครับนะฮะ อย่าลืมนะฮะเวลาเราม้วน เราก็ให้ลอนหรือให้หลอดของเส้นผมเนี่ย นะครับให้มันสปริงเข้าไปอยู่ในลอนของมันนะครับไม่ควรปัดปื๊ดปื๊ดไปเลยนะครับผมเขาจะคลายแล้วไม่สวยนะครับนะ เราควรม้วนให้ลอนแล้วสปริงอยู่ตามที่เราเขาเรียกว่าจุดกำหนดไว้นะครับ ครับด้านหลังเราก็จะได้ปัดนะครับนะ อย่างที่เราซอยไว้นะครับนะเราซอยเป็นรูปแอโร่เป็นธนูก็วิ่งหากันนะครับเราก็จะซอยไล่ปัดเข้าหากันนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็มาดูอีกซีกหนึ่ง อย่าลืมนะครับเวลาเราไดนะครับ cooling หรือลอนนะครับให้อยู่ในหลอดของ แปรงที่เราม้วนไว้นะครับไม่ใช่ควรไดปัดกระเจยนะครับผมลูกค้าเขาจะได้แน่นแล้วก็จะได้มีความอยู่ทนนะครับนะพยายามดึงออกมาแล้วก็ม้วนนะครับม้วนปลายผมนะครับให้เขาอยู่ในหลอดนะครับอยู่ในหลอดหรือในหลอดนะครับหรืออยู่ในแกนที่เราวางไว้นะครับที่เราม้วนไว้นะครับอันนี้คือก็เป็นหัวใจหลักนะครับของการเขาเรียกว่าดอยนะครับนะการโบลการไดการเป่าการไดก็ดีนะครับเทคนิคทักษะส่วนนะครับมันมีส่วนที่สำคัญนะครับนะฮะ หรือการที่เราจะทำลักษณะของทรง หรือการที่เราจะออกแบบนะครับ หรือการที่เราจะวางนะครับรูปแบบก็คือจุดของหลัก
โหล ฮะ เออเออเออ รออยู่ตรงเซเว่นเออเออ อยู่ตรงเซเว่นนะ เออเออ เออเออ
ครับก็ก็ไล่ออกมานะครับแล้วก็ปัดออกมาให้ดูถึงความสวยงามครับเห็นไหมครับนะฮะวันนี้นะครับเราเอาเทคนิคในแนวของ automatic cut นะครับมาเสนอกันแล้วก็เอาเทคนิคของการเขาเรียกว่า permanent หรือการดัดนะครับในแนวนะครับในแนวของการที่ว่าเราม้วนแล้วเอาเทคนิคของการลักษณะของการม้วนสับหว่าง ที่เอามานำเสนอกันครับเพื่อนๆครับนะฮะ หลายๆคนดู หลายๆคนชมนะครับหรือหลายๆคนยังเข้ามาใหม่นะครับตรงนี้นะครับผมมีทางช่อง YouTube เพื่อนๆน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยทุกท่านก็สามารถจะคลิกเข้าไปทางช่อง YouTube ได้นะครับเอาเทคนิค เอาการทำงานนะครับ เอาเวอร์ชัน เอาลายต่างๆนะครับ เอามาศึกษาเอามาเรียนรู้ แล้วก็เอามาพัฒนากันครับตรงนี้ก็คือว่าเทคนิคของการทำงาน ในสไตล์ของเรานะครับ เค ที โอ นะครับ Academy ครับนะครับสามารถจะเรียนรู้สามารถจะศึกษา สามารถจะไปพัฒนาในการทำงานนะครับให้ดูแล้วก็ให้ศึกษาให้ดูเยี่ยมนะครับนะตรงนี้ครับเพราะหลังจากเสร็จแล้วนะครับเรามีการเขาเรียกว่าเช็ค เช็คที่นี้ก็คือตรวจ ตรวจสภาพของเส้นผมที่เราตัดไว้ มันมีความสวยเพียงพอไหม นะครับ ได้ตามที่เราต้องการไหมนะครับ พอเสร็จแล้วที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับทุกครั้งที่เราจบงาน เราจะจบด้วยตัว Hair Tech นะครับเป็นตัวอาหารตัวบำรุงตัวจัดตัวเซตลักษณะของเส้นผมอยู่แค่ปลายผมก็พอนะครับเพื่อลักษณะของทรงให้อยู่นะครับเสร็จแล้วเราก็ชโลมรูปปลายผมนะครับอย่าลืมนะครับผมที่เรามีการเขาเรียกว่า permanent นะครับหรือการดัดไว้ หรือมีการ cutting นะครับที่เราตัดไว้ หรือมีการโบลหรือเป่าไดที่มันโดนความร้อนนะครับตรงนี้ก็คือเป็นหัวใจเป็นหลักที่สำคัญเราจะทำยังไงที่จะดูแลรักษาสภาพของเส้นผม นะครับเราจะทำยังไงที่ดูแลลักษณะลายของแนวของเส้นผมให้ดูดีแล้วก็ให้ดูถึงความสวยงามครับก็ไม่ยากนะครับเพียงแต่ท่านใช้นะครับตัว Hairtech นะครับ ครับก็สามารถจะดูแลแล้วก็ตัวปกป้องลักษณะตรงนี้ออกมานะครับครับ วันนี้นะครับ ผมได้รับเกียรติจากคุณครูก็ขอขอบคุณคุณครูมากนะครับที่สละแล้วก็เสียเวลา มาเป็นแบบให้นะครับ ครับวันนี้แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือทีมงานของ เค ที โอ Academy เป็นสถาบันนะครับของเราที่เรามีการพัฒนาเราได้ศึกษานะครับเราก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของอาจารย์ใหญ่กำเนิดซาลอนพหลห้าสิบสองนะครับที่เอาความรู้ของเราไปเผยแพร่นะครับลงทาง YouTube นะครับนะฮะตรงนี้นะครับก็ผมหวังว่านะครับความรู้ และเทคนิค และการทำงานต่างๆนะครับ ไม่มากก็น้อยก็คงเป็นประโยชน์ให้เราหลับเพื่อนๆแล้วกับให้ช่างเสริมสวยทุกท่านนะครับได้ศึกษา แล้วก็ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้ไปพัฒนาร่วมๆกันนะครับครับต่อไปนะครับ ผมแล้วก็จะมีเทคนิคในการทำงานที่รูปแบบใหม่ๆและทันสมัยนะครับผมก็จะแผนเอาความรู้นี้เผยแพร่กับเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยทุกท่านมาศึกษามาเรียนรู้แล้วก็มาพัฒนากันครับอย่าลืมนะครับ ทรงผมไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับสเปรย์ไหมครับคุณครูนิดหน่อยเนาะ ครับเพียงท่านสนใจนะครับเอาใจใส่สนใจนะครับทรงผมก็จะบันดาลให้กับท่านนะครับครับหลายๆคนเพื่อนๆน้องๆและช่างเสริมสวยนะครับที่ชื่นชอบ แล้วก็ชื่นชมนะครับ เรานะครับก็สามารถจะติดตามกันได้นะครับทางช่องนะครับ นะครับ YouTube นะครับหรือ นะครับหรือนะครับ ดูทาง TikTok นะครับนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี เป็นแฟนพันธุ์แท้กันก็ดี น้องแล้วก็ช่างใหม่แล้วก็ช่างสูงทุกท่านสามารถที่เอาความรู้สามารถที่จะเอาตรงนี้มาแผนร่วมกันนะครับ ครับ อีกครั้งหนึ่งเขาฝากไว้นิดนึงครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเอาความรู้เป็นวิทยาทานแล้วก็เผยแพร่กันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือการไลฟ์หรือการกดช่อง TikTok นะครับเพื่อพัฒนานะครับเอาความรู้สวยๆนานาแบ่งกันนะครับแชร์กันนะครับให้เพื่อนๆให้น้องๆเราช่างเสริมสวยนะครับได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนามาครับ พร้อมๆกันทั่วๆกันนะครับครับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณคุณครู มากนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานแล้วขอบคุณหลายๆท่านที่สละและก็เสียเวลาวันนี้นะครับ ผมหวังว่า โอกาสหน้านะครับ เราคงจะมีนะครับ ทรงผมดีๆ หรือทรงผมสมัยใหม่นะครับ มาให้เพื่อนๆมาให้น้องๆแล้วก็มาให้ช่างเสริมสวยทุกท่าน ได้ดูและได้ชมกัน วันนี้ ก็จะกล่าวคำว่า สวัสดี แล้วก็จะพบกันช็อตหน้านะครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับ ความรักเป็นสิ่งที่หวงแหน การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน การแบ่งปันการเผยแผ่ซึ่งกันและกันนะครับ ตรงนี้คือพลังคือเป็นจุดหมาย เป็นกำลังที่เราจะสู้กันต่อไปครับ อย่าลืมครับชีวิตยังมีหวังนะครับ พลังยังมีต่อท่านทุกคนนะครับ ในคอนเซ็ปต์เพื่อนผม เราไม่ทิ้งกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ